คุณผู้ชมฮะเราไปดูความเคลื่อนไหวตะวันและก็แฟรงก์กันหน่อยนะฮะหลังจากที่พ่อของตะวันนายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของตะวันหรือว่านางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์นะฮะไปยื่นขอประกันตัวตะวันและก็แฟรงก์ วันนี้เนี่ยนายนพสินตรีระยาภิวัฒน์หรือว่าสายน้ำนะฮะก็กลุ่มแก๊งเขาก็ออกมาเผยถึงความคืบหน้าบอกว่า เบื้องต้นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์เนี้ยนะฮะจะครบกำหนดการฝากขังผู้ต้องหา 2 คนผลัดแรกซึ่งก็ต้องรอดูนะฮะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจะขอฝากขังในผลัด 2 ต่อเลยไหมและศาลได้มีคำสั่งให้ผู้ร้องนำเอกสารใบรับรองแพทย์มาประกอบคำร้องเพิ่มเติมโดยนัดฟังคำสั่งในวันพรุ่งนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง ก็คือไปลุ้นว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันลองฟังสายน้ำดูสักนิดนึงฮะ
วันนี้หลังจากที่ศาลบอกว่า จะสั่งตอนบ่าย 2เนาะ คำสั่งเป็นตามนี้ครับเนื่องจากวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันครบกำหนดฝากขังผู้ต้องหาทั้งสองเพื่อเป็นการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสอง เป็นสมควรฟังพนักงานสอบสวนประกอบด้วยให้คำร้อง และให้ผู้ร้องนำเอกสารใบรับรองแพทย์มาแสดงเพิ่มเติมนัดฟังคำสั่งวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ตอนเวลา 13:30 น.แจ้งผู้ร้องทราบก็คือวันนี้นะครับศาลสั่งให้นำเอกสารการแพทย์มาแสดงเพิ่มเติมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เคยแนบเพื่อแสดงไปในครั้งแรกแล้วในการยื่นก็จะเป็นเอกสารของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่เพื่อส่งตัวตะวันออกไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่บอกว่า เกินศักยภาพของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในการรักษา คือ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการครบกำหนดผลัด 12 วันที่ พนักงานสอบสวนฝากขังได้คือแล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถขอศาลเพื่อจะฝากขังต่อได้อีกผลัดหนึ่งแต่ว่าถ้าฝากขังต่อเนี่ยจากการที่ผมดูอาการเพื่อนๆทั้งสองคนผมว่าเขาก็คงต้องแย่มากๆอาการเขาทั้งสองคนแย่มากๆอยู่แล้วครับ ครับก็น่าจะประมาณนี้พรุ่งนี้ก็คงต้องมาร่วมติดตามกันอีกทีตอนช่วง บ่ายโมงครึ่ง ที่ศาลอาญารัชดาครับ
คือถ้าเกิดเขาไม่ให้ประกันเนี่ยก็คือยังคงต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
จริงๆจริงๆตอนนี้ตัวทันตะวันอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อยู่แล้วส่วนแฟรงค์อยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งสองคนก็ยืนยันที่จะอดน้ำ
สายน้ำบอกอาการเพื่อนแย่มาก
ใช่
แต่เพื่อนอดข้าวเองนี่ใช่ไหมเพื่อนอดข้าวเองนะ
แค่ย้ายไปอยู่ที่นึงนะครับ
ใช่คุณพ่อก็บอกว่าได้เข้าไปเยี่ยมเนี่ยนะคะตะวันเนี่ยก็อาการ
วันนี้หลังจากที่ศาลบอกว่า
แย่เหมือนกันนะคะ
จะสั่งตอนบ่าย 2 เนาะ
แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยคือสายน้ำบอกว่าคือทั้งสองคนก็ยังยืนยันใช่ไหมที่จะอดน้ำอดอาหารต่อไปส่วนพรุ่งนี้นะคะนัดฟังคำสั่ง
คำสั่งเป็นตามนี้ครับเนื่ องจากวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันครบกำหนดฝากขังผู้ต้องหาทั้งสอง
ว่าผลออกมาในการขอ
เพื่อเป็นการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 2
ขอประกันหรือว่าปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไร
จนสมควรฟังพนักงานสอบสวนประกอบด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมนะคะวันนี้มีการเผยแพร่คำร้องขอประกันตัวต่อศาลที่นายสมหมายหรือว่าพ่อของตะวันเนี่ยเขียนคำร้องขอปล่อยตัวตะวันกับแฟรงค์เนื้อหาใจความนะคะบอกว่าศาลที่เคารพขณะนี้ลูกสาวของผมนางสาวตะวันซึ่งถูกสั่งให้ขังอยู่ใต้ความควบคุมของเรือนจำป่วยหนักขอให้ศาลปล่อยลูกผมออกมาเพื่อให้ผมสามารถรักษาชีวิตของลูกไว้ด้วยครับ
ให้คำร้อง และให้ผู้ร้องนำเอกสารใบรับรองแพทย์มาแสดงเพิ่ม
วันนี้วันมาฆบูชา
อุ๊ย อ้างวันมาฆบูชาเหรอ
ใช่เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาได้ทำการ อดอาหารและน้ำจนมีอาการวิกฤตอยู่ขณะนี้ทำให้เขาสามารถเสียชีวิตในเวลาอันใกล้ซึ่งข้าพเจ้าได้ไปเยี่ยมเมื่อวานเขามีการซีดผอมและทรมานมากข้าพเจ้าจึงขอให้ศาลโปรดเมตตาในการช่วยชีวิตบุตรีของข้าพเจ้าอีกทั้งใช้เขาได้กลับตัวกลับใจทำในสิ่งดีๆเพื่อลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในอดีตอันหนึ่งขอให้ศาลโปรดเมตตานางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์บุตรีของข้าพเจ้าเพื่อได้ออกมาสู้คดีอย่างยุติธรรมแล้วก็มีสัญญานะว่าจะดูแล ลูกสาวเนี่ยไม่ให้มีความประพฤติที่ไม่สมควรอีกและจะนำบุตรีของข้าพเจ้ามาตามนัดของเจ้าที่และศาลอย่างเคร่งครัดขอให้ท่านโปรดเมตตาอันนี้คือ
อ้าว
คำร้องขอประกันตัวของทานตะวันหรือว่าตะวันทีนี้มันมีคำร้องของ
อืม
แฟรงค์ณัฐนนท์ด้วยก็ใจความ ประมาณเดียวกันเลยนะคะก็คือบอกว่า แฟรงค์เนี่ยนะคะ เป็นพนักงานของข้าพเจ้าและอยู่กับข้าพเจ้าเปรียบเสมือนบุตรอีกคนหนึ่งของข้าพเจ้าแล้วก็ตอนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของเรือนจำป่วยหนักขอให้ศาลปล่อยให้ผมสามารถรักษาชีวิตเขาได้แล้วก็พูดถึงเรื่องของวันมาฆบูชาเช่นกัน
อ้างวันมาฆะเหมือนกัน
ใช่บอกว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญการที่นาย ณัฐนนท์อดอาหารจนอาการในขณะนี้วิกฤตอาจทำให้เสียชีวิตได้ในเวลาไม่ช้าจึงขอความกรุณาจากศาลให้ปล่อยตัวให้เขาได้ประพฤติตัวและแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดและทำความดีกับสังคมในครั้งต่อไปแล้วก็ตอนท้ายก็บอกว่าข้าพเจ้าขอให้สัญญาว่าจะอบรมสั่งสอนให้นายณัฐนนท์ไม่ให้มีความประพฤติที่ไม่สมควรและจะพามาพบเจ้าที่และศาลตามสั่งอย่างเคร่งครัด
อันเนี้ยคือคนวิจารณ์เยอะนะนายสมหมายพ่อของตะวันเนี่ยต้องรู้ก่อนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกสาว ของนายสมหมายมีพฤติกรรมแบบนี้ เคยได้รับการประกันตัวมาแล้วนะฮะ
มันหอมอยู่แล้วไง
หลายครั้ง
แล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยมัน
แล้วก็การแสดงอาการแบบนี้ที่บอกว่าจะประท้วง ด้วยการอดอาหารมันคือการไม่ยอมรับ กระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า
ตำรวจพูดไม่ได้
แล้วนายสมหมายเขียนในคำร้องบอกว่า
และครั้งสุดท้ายที่เพื่อนเขาบอกว่า ถ้าไม่ไหวเดี๋ยว
ขอให้ศาลโปรดเมตตาในชีวิตบุตรีของข้าพเจ้าอีกทั้งจะให้เขาได้กลับตัวกลับใจทำในสิ่งดีๆเพื่อลบล้างสิ่งไม่ดีในอดีต
จะตายที่นี่แหละ ส่วนตอนที่ผมไปหาตอนช่วงบ่าย นะ ร่างกายของตะวันนี่ เหลือแต่ กระดูกอะ
แสดงว่านายสมหมายก็รู้อยู่แก่ใจและก็รับรู้มาโดยตลอดว่าสิ่งที่นางสาวทานตะวัน
แน่นมากแล้วก็ การพูดจากันเนี่ย มันมีแต่เสียงกระซิบ
ลูกของนายสมหมายทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
คือแทบจะไม่ได้ยินเลย
คือเมื่อช่วงเที่ยงนะที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ออกมาจริงๆเนี่ยนะคะจะไม่ให้ไปทำอะไรแบบนั้นอีกเลย
แล้วก็เขา คือ น้องบอกแล้วว่าถ้าอีกไม่กี่วัน
จะไหวเหรอ
จะให้ไปเรียนอย่างเดียว
ผมไม่แน่ใจ
เอางี้คือ
คุณพ่อก็ถ้ามุมคุณพ่อคือเขาก็ห่วงลูก
สามารถที่จะแก้ไขทันไหม
แล้วจะอบรมยังไงจะไหวเหรอเราเคยเห็นภาพ
อย่างเงี้ย
ตะวันกับแบม ล้มโต๊ะระเนระนาดมาแล้วจะล้มพระพุทธรูปด้วยซ้ำ
รักษาตัวของ
นอนดิ้น
คน
ฉี่ ใส่ห้องควบคุมทำมาหมดแล้ว นี่คำถามคือจะไหวเหรอ พ่อจะเอาเขาอยู่จริงเหรอฮะ แล้วจริงๆเนี่ยพ่อไม่ต้องไปขอให้ศาลเมตตาหรอกอันนี้ความเห็นนะพ่อต้องขอตะวันน่น
แฟรงค์นะฮะ
ว่าให้หยุด
กินข้าวเถอะ
ให้หยุดอดอาหาร
ถ้าพ่ออยากจะรักษาชีวิตลูกนะคนที่พ่อต้องอ้อนวอนน่ะลูกสาวพ่อ
โดยที่เยี่ยมแฟรงค์ตอนเช้า
กับลูกชายคนที่เหมือนลูกชายพ่อเนี่ย แฟรงค์เนี่ยต้องไปบอกสองคนนั้นว่ากินข้าวแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซะ
แล้วก็
เพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบต้องไปอดอาหารหรือว่าให้ตัวเอง
ศาลไม่ได้สั่งให้เขาหยุดกินอาหารนะฮะ
แบบนี้เกิดขึ้น
พูดไม่ได้
นี่คืออยู่ในกระบวนการทางกฎหมายในเมื่อคุณทำผิดถ้าอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมทำอย่างเงี้ยแล้วก็สมมติถ้ากดดันสำเร็จ แล้วได้รับการประกันตัวออกมาอีกเดี๋ยวนักโทษคนอื่นเขาทำไหมผู้ต้องขังผู้ต้องหาคนอื่นเขาทำบ้างไหมเอ้า อดข้าวแล้วได้ออกเว้ย งั้นขอทำบ้าง
การ
มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกอ่ะ
ค่ะ
มันมีแต่เสียงกระซิบ
วันนี้เองที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกลุ่มทะลุวังก็พากันไปกาง ผ้านะฮะสีดำ บริเวณทางเท้าแล้วก็เอาดอกทานตะวันเนี่ยวางเรียงมีโต๊ะเขียนข้อความด้วยบอกว่าให้กำลังใจนักโทษทางความคิดโดยมีคนเขียนข้อความก็มีเขียนเหมือนกัน นี่ตะวันพวกเราอยากเห็นรอยยิ้มของตะวัน ยังอยากต่อสู้เคียงข้างกับตะวันนี่มีคนไปเขียนข้อความเหมือนไปจัดกิจกรรม เหมือนต้องสร้างอีเวนต์ขึ้นมาไง
ใช่
ต้องสร้างอีเวนต์ขึ้นมาเหมือนบุกกระแสหน่อยเนี่ยไปเขียนผ้าดำ
ก็เรียกร้องสิทธิการประกันตัวเหมือนเดิม
อันนี้ไว้อะไรใครหรือเปล่าคะเขียนผ้าสีดำเนี่ย
ส่งกำลังใจให้เหมือนเดิม นี่แล้วก็เขียนจดหมายให้เหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องของการขอประกันตัวนี่นะคะที่วันนี้คุณพ่อของตะวันเนี่ยเดินทางไปที่ศาลแน่นอนนะคะมีหลายคนเนี่ยที่อาจจะ ไม่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้านหนึ่งในนั้นก็คือนายสนธิยาสวัสดี อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรโพสต์ข้อความใน Facebook นะคะบอกว่าคัดค้านการร้องขอประกันตัวของตะวันขวางขบวนเสด็จตามที่พ่อของตะวันออกมาเขียนคำร้องถึงศาลอาญากรณีที่ตะวันขวางขบวนเสด็จและเมื่อถูกแจ้งดำเนินคดีก็แสดงการขัดขืนใช้วิธีการอดข้าวประท้วงและมีข้อเรียกร้องที่ไม่สำนึกในการกระทำเช่นปกติผ่านมา การกระทำของตะวันผ่านมาเป็นลำดับและมีคดีผิดมาตรา112มาแล้ว2คดีและไม่สำนึกไม่เคารพคำตกลงกับศาลอาญาในการประกันตัวและเป็นข่าวใหญ่เคลื่อนไหวมาตลอดและเป็นไปไม่ได้ที่พ่อของตะวันจะไม่รับรู้เหตุการณ์เหล่านี้ตลอดมาปล่อยปละละเว้นให้ผู้ใต้ปกครองกระทำการที่จาบจ้วงย่ำยีสถาบันและกฎหมายตลอดมาและท้าทายทั้งกฎหมายและความรู้สึกของสังคมอย่างรุนแรงทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในประเทศอันนี้คือคุณสุนิยาเนี่ยก็อธิบายให้ฟัง ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้นะคะ คุณสนธิยาบอกว่าข้าพเจ้าในสนธิยาที่เป็นผู้ร้องแจ้งดำเนินคดีต่อตะวันจำนวน2ครั้งกรณีขวางขบวนเสด็จและร้องให้ตำรวจเสนออัยการยกเลิกการขอประกันตัวกรณีการทำผิดเงื่อนไขแบบตั้งใจของตะวันที่พ่อของตะวันย่อมรู้เงื่อนไขตลอดมาในข้อตกลงของตะวันและศาลอาญาเจ้าของคดีด้วยเหตุผลนี้ 1. ข้าพเจ้าเรียกร้องศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัวตะวันตามคำร้องของพ่อตะวันเรียกร้อง 2. กรณีการอดอาหารของตะวันก็เป็นการแสดงการไม่ยอมรับกระบวนการกฎหมายของประเทศไทย 3. ยังมีข้อเรียกร้องที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายบัญญัติไว้ 4. การอดข้าวประท้วงกฎหมายครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของตะวันที่ได้รับการปฏิบัติดูแลจากราชทัณฑ์เป็นอย่างดีโดยส่งไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็บอกว่าทั้งหมดนี้แหละคือเหตุผลที่จะต้องเรียกร้องไปยังศาลอาญาคัดค้านการประกันตัวตะวันนะคะแล้วก็วันที่ 27 กุมภาพันธ์ตอน 10:30 น.คุณสนธิยาบอกว่าจะไปที่ศาลอาญารัชดาเพื่อร้องคัดค้านการประกันตัวตะวันต่อไป ก็เป็นข้อๆแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยตะวันทำอะไรบ้างแล้วก็เป็นไปไม่ได้นะที่พ่อของตะวันเนี่ยจะไม่รับรู้เหตุการณ์เหล่านี้เลยและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเหตุผลที่
อืม อืม
รู้สึกว่าจะต้องลุกขึ้นมาคัดค้านการร้องขอประกันตัว
แต่ว่าที่ข้อมูลที่สายน้ำบอกเนี่ยคือลุ้นพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าคุณสนธิยาบอกว่าจะไป27นู่นน่ะ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ก่อนเนาะอ่ะ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ